รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Sematkan Malaysia ปักหมุดมาเลเซียครับ
ฟังพูดอ่านเขียนมาเรียนภาษามาเลเซียกันค่ะ
คุณส้มครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะพาคุณส้มและคุณผู้ชมไปเที่ยวหมู่เกาะกันครับ
หมู่แล้วก็เกาะอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นเพียงแค่จ่า
อ๋อ
<laughs> โอเค
อันนี้เล่นมุกเนาะ
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับหมู่เกาะนะครับแต่หมู่เกาะที่เราจะไปเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากๆนะครับเป็นหมู่เกาะที่รวมไว้หลายประเทศแล้วนะครับแต่เขาจะเรียกรวมๆว่าหมู่เกาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ อืม อ่ะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า อยากไปแล้วแต่เอาเป็นว่าก่อนเราจะไปเที่ยวหมู่เกาะกันนะคะ เดี๋ยวไปรู้จักคำศัพท์กันก่อนกับช่วงนี้เลยค่ะอาจารย์
Mengenal perkataan.
รู้จักคำศัพท์ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ วันนี้คำศัพท์น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์เริ่มเลย
ครับคำศัพท์แรกเลยนะครับคำว่า
ค่ะ
Kepulauan
Kepulauan
ครับ Kepulauan อันนี้แปลว่าหมู่เกาะนะครับ
ค่ะ
คำต่อไปนะครับ kata
Kata
Kata นะครับคำนี้แปลว่าคำนะครับแปลว่าคำก็ได้แปลว่าพูดก็ได้แปลว่าคำพูดก็ได้
อืม อืม
คำต่อไปนะครับ restoran
Restoran
restoran นะครับคำนี้เป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษนะครับแปลว่าร้านอาหารครับ
ค่ะ
คำต่อไปนะครับ bahasa
Bahasa
Bahasa นะครับ bahasa หรือ ภาษานั่นเองนะครับจริงๆคำนี้นะครับก็มาจากสันสกฤตเช่นเดียวกันนะครับเวลาพูดเร็วๆก็เป็น bahasa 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 ภาษาภาษาภาษานั่นเองนะครับ
อ่าค่ะ
bahasa แปลว่าภาษาครับคำต่อไปนะครับ maksud
Maksud
Maksud นะครับซึ่งถ้าเราเห็นใน CG นะครับในตัวอักษรเราจะเห็นว่าตัว K ใช่ไหมแต่ทำไมออกเสียงเป็นมะนะครับคือในภาษามลายูเนี่ยตัว K ไม่ออกเสียงนะครับ maksud แปลว่าความหมายครับ
อืม
คำต่อไปนะครับ atau
Atau
Atau หรือ atau นะครับ atau แปลว่าหรือครับคำต่อไปนะครับ gugusan
Gugusan
Gugusan นะครับคำนี้แปลว่ากลุ่มแปลว่าหมู่นะครับคำต่อไปนะครับ Asia Tenggara
Asia Tenggara
Asia Tenggara นะครับมันมาจาก2คำนะครับคำแรกคืออาเซียก็คือเอเชียเราเนี่ยนะครับกับคำที่2คือ
อืม
Tenggara ที่แปลว่าตะวันออกเฉียงใต้หรืออาคเนย์ฉะนั้นพอมารวมกันนะครับ Asia Tenggara จึงแปลว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือก็คือภูมิภาคที่เราอยู่นั่นเองครับ
ค่ะคำศัพท์ผ่านไปแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยกับช่วงต่อไปค่ะในช่วง
Dengar dan amati.
ฟังและสังเกตค่ะ รู้จักคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ฝึกพูดกันเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยวันนี้ไปที่หมู่เกาะอะไรคะ
วันนี้เราจะไปกันที่หมู่เกาะนูซันตารานะครับหรือหมู่เกาะมาลายูนั่นเองนะครับ
ค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม
มากันที่คำถามแรกเลยค่ะ อะไรคะอาจารย์คะคือความหมายของหมู่เกาะนูซันตาราค่ะ
ในภาษามลายูหรือภาษามาเลเซียถามว่า Apakah maksud Kepulauan Nusantara นะครับคุณสมพูดตามนะคุณผู้ชมพูดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
Apakah
Apakah
maksud
maksud
Kepulauan
Kepulauan
Nusantara
Nusantara
โอเคนะครับ Apakah maksud Kepulauan Nusantara นะครับ Apakah เป็นคำถามครับ Apakah แปลว่าอะไรนะครับเราไว้ต้นประโยคเลยเพื่อให้รู้ว่าเรากำลังจะถามแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
Apakah นะครับ แปลว่าอะไรหรืออะไรครับอะไรคะก็ตามนะอะไรนะครับ maksud maksud คือความหมายฉะนั้นพอมันมาคู่กัน Apakah maksud มันแปลว่าหมายความว่าอะไรความหมายคืออะไรนี่นะครับ Apakah maksud maksud ของอะไร maksud ของ Kepulauan Nusantara นะครับ Kepulauan Nusantara Kepulauan แปลว่าหมู่เกาะนูซันตาราก็จะแปลว่าอาณาบริเวณที่เราได้กล่าวไปว่ามันอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ประโยคคำถามผ่านไปนะคะ มากันที่ประโยคแบบบอกเล่ากันบ้างค่ะ
ครับ
คือหมู่เกาะนูซันตารา หรือว่าหมู่เกาะมาลายูนะคะ หรือหมู่เกาะต่างๆในมหาสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันเนี้ยเราจะพูดเป็นภาษามาลายูว่ายังไงดีคะอาจารย์
โอเคเป็นเกาะนูซันตาราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเกาะมาลายูนะครับที่ผมได้พูดไปแล้วเป็นภาษาไทยก่อนหน้านี้ทีนี้ภาษามาลายูก็จะพูดว่า
ใช่
Kepulauan Nusantara atau Kepulauan Melayu maksudnya gugusan pulau-pulau Melayu di lautan Asia Tenggara. โอเคเลยครับ
มาเลยพร้อมค่ะ
คุณส้มกับคุณผู้ชมพูดตามเลยครับ Kepulauan
Kepulauan
โอเค Kepulauan Nusantara
Nusantara
atau
atau
Kepulauan
Kepulauan
Melayu
Melayu
maksudnya
maksudnya
gugusan
gugusan
pulau-pulau
pulau-pulau
Melayu
Melayu
di
di
lautan
lautan
Asia
Asia
Tenggara.
Tenggara.
โอเคนะครับทีนี้แปลให้ฟัง Kepulauan เราทราบแล้วแปลว่าหมู่เกาะนะครับทีนี้หมู่เกาะมีชื่ออะไรเราใส่ได้เลยนะในกรณีนี้คือ Kepulauan Nusantara ก็จะมีความหมายว่าหมู่เกาะนูซันตารานะครับหรือนูซันตาราที่เราออกเสียงไป Atau แปลว่าหรือนั่นแปลว่ามันจะมี2นิยาม2ความหมายแล้วนะครับ Kepulauan Nusantara atau นะเกาะนะครับหรือหมู่เกาะนูซันตาราหรือ Kepulauan Melayu นะครับ Kepulauan ก็แปลว่าหมู่เกาะ Melayu ก็แปลว่ามาลายูหรือที่เรารู้จักกันในแหลมมาลายูนะฉะนั้น หมู่เกาะนูซันตารา หรือหมู่เกาะมลายูเนี่ยนะครับ maksudnya เวลาเราจะบอกว่ามีความหมายว่า
ค่ะ
หรืออะไรนะหมายความว่า เราจะเน้นที่ maksudnya ซึ่งก่อนหน้านี้เราเจอ maksud ที่แปลว่าความหมายฉะนั้นเวลาเราจะเน้นหรือเราจะอธิบายแล้ว maksudnya มันมีความหมายว่า Gugusan gugusan นี่ก็คือ หลายใช่ไหมหลายหลายอะไรล่ะ pulau pulau ทีนี้เราเห็นทำไมมันต้อง pulau pulau นะในภาษามลายูมันจะมีความ น่าสนใจน่าติดตามอย่างหนึ่งก็คือเวลามันซ้ำคำเนี่ยถ้าเป็นคำนามอย่างเช่นเกาะเนี่ยพอมันซ้ำคำมันก็เหมือนเติมมายมกในภาษาไทย pulau pulau จึงแปลว่าเกาะต่างๆฉะนั้น gugusan pulau-pulau มันจะแปลว่าหมู่เกาะต่างๆหลายๆเกาะ มาลายูมันมีคำขยายมาลายูด้วยฉะนั้นมันจะเป็นหมู่เกาะต่างๆของมาลายูเนี่ย di lautan นะ di lautan di แปลว่าที่ lautan แปลว่า มหาสมุทรนะมหาสมุทรนะครับหรือทะเลก็ได้นะจริงๆมันมาจากรากศัพท์ laut ที่แปลว่าทะเลนะ lautan ก็คือทะเลนะครับทะเลอะไร Asia Tenggara เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉะนั้นนิยามในความหมายตรงนี้มันก็จะแปลรวมๆว่าไอหมู่เกาะนูซันตาราหรือหมู่เกาะมลายูเนี่ยนะครับมันก็คือเกาะต่างๆนั่นแหละที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ค่ะแล้วคำว่านูซันตาราค่ะอาจารย์มีรากศัพท์จากภาษาอะไรคะอันนี้แบบเจาะลึกนิดนึงแต่ให้เพื่อคุณผู้ชมได้แบบรู้ลึกรู้จริง
อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ ใช่ครับเราจะถามเป็นภาษามลายูว่า
ค่ะ
Kata Nusantara itu berdasar dari bahasa apa? โอเคนะครับเดี๋ยวคุณส้มพูดตามครับ Kata
Kata
Nusantara
Nusantara
itu
itu
berdasar
berdasar
dari
dari
bahasa
bahasa
apa?
apa?
Kata เราเคยแปลแล้วมันแปลว่าคำศัพท์ก็ได้มันแปลว่าคำพูดก็ได้นะกรณีนี้เราก็เน้นย้ำในคำว่า kata ที่แปลว่าคำศัพท์แล้วเราก็ขยายว่านูซันตาราฉะนั้น kata Nusantara มันจะแปลว่าคำว่านูซันตาราเนี่ยแล้วก็เราไปชี้เฉพาะอีกด้วยกับคำว่า itu นะ itu เป็นการชี้เฉพาะนะครับแปลว่านั้นฉะนั้นสำนวนนี้คือ kata Nusantara itu คำว่านูซันตารานั้นเนี่ย berdasar
อืม
berdasar นะครับแปลว่ารากศัพท์นะครับจริงๆ dasar เนี่ยมันจะแปลว่าปฐมก็ได้แปลว่าจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดนะครับฉะนั้นพอใส่ prefix นะครับ เขาเรียกว่าใส่ awalan ber ข้างหน้ามันจะมีความหมายว่ามี berdasar จึงมีความหมายว่ามีรากศัพท์จากเนี่ย dari แปลว่าจาก berdasar dari มีรากศัพท์มาจากมีต้นกำเนิดมาจาก bahasa ซึ่งเราเรียนแล้ว bahasa แปลว่าภาษาและคำถามอีกคำหนึ่งที่สำคัญคือคำว่า
ค่ะ อ่า
apa
อืม
apa คำนี้นะแปลว่าอะไร
อ่า
นั่นอะไรนี่อะไรนี่ใช้ได้เลยนะ apa แปลว่าอะไรแต่พอมีการขยายเป็น
ค่ะ
bahasa apa มันจึงมีความหมายว่าภาษาอะไรครับ
ถ้าบอกว่ามีรากศัพท์มาจากภาษาชวาโบราณ
อ่าฮะ
เจาะลึกลงไปอีกค่ะอาจารย์พูดว่ายังไงดีคะ
ทีนี้ภาษามลายูก็จะพูดว่า berdasar dari bahasa Jawa kuno อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
berdasar
Berdasar
dari
dari
bahasa
Bahasa
Jawa
Jawa
Kuno นะครับ
Kuno
Berdasar dari bahasa Jawa kuno นะครับ Berdasar มีรากศัพท์นะครับ dari จาก berdasar dari มีรากศัพท์มาจาก bahasa ภาษาอะไร Jawa หรือชวานะครับทีนี้มีขยายมาอีกว่า kuno kuno แปลว่าโบราณฉะนั้น Jawa kuno ก็คือภาษาชวาโบราณนั่นเองครับ
แล้วหมู่เกาะนูซันตาราล่ะคะอาจารย์ประกอบด้วยประเทศอะไรบ้างคะอาจารย์
โอเคครับถามเป็นภาษามลายูว่า negara apa yang termasuk dalam kepulauan Nusantara โอเคนะครับพูดตามผมเลยครับ
ค่ะ ได้เลย
Negara
Negara
apa
apa
yang
yang
termasuk
termasuk
dalam
dalam
kepulauan
Kepulauan
Nusantara?
Nusantara
Okey, negara apa yang termasuk dalam kepulauan Nusantara? Negara apa? ประเทศอะไร negara แปลว่าประเทศนะนครานครเนี่ยนะครับ negara apa ประเทศอะไรนะครับ yang termasuk ที่เข้าสู่จริงๆ masuk แปลว่าเข้านะฉะนั้น yang termasuk ก็คือถูกรวมเข้านะครับก็แปลว่าประกอบด้วยก็ได้นะ dalam ข้างใน Kepulauan Nusantara หมู่เกาะนูซันตาราฉะนั้นความหมายนี้นะครับมันก็จะไปรวมๆว่าและประเทศอะไรบ้างที่อยู่ในหมู่เกาะนูซันตารานี้โอเคดูหลายประเทศเลยนะครับแต่ถ้าเรามีพื้นฐานของวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาเราก็จะรู้ว่ามันมี10ประเทศในสมาชิกอาเซียนนะครับพูดเป็นภาษามลายูว่า
ค่ะ
Negara Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand Selatan, Filipina, Brunei Darussalam, Timor Leste dan Taiwan. Negara
Negara
Indonesia
Indonesia
อันนี้ประเทศเดียวกันนะ negara แปลว่าประเทศ Negara Indonesia ประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ
มาเลเซีย
Malaysia
สิงคโปร์
Singapura
นี่คำว่าสิงคโปร์ของอินโดของในภาษามลายูจะพูดอย่างนี้สิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
Thailand Selatan
Thailand Selatan
Selatan แปลว่าภาคใต้นะ Thailand Selatan Filipina
Filipina
โอเค Brunei Darussalam
Brunei Darussalam
โอเค Timor Leste
Timor Leste
dan
dan
Taiwan
Taiwan
dan แปลว่าและครับแล้วก็ไต้หวันครับ
ค่ะ เราฟังทั้งคำศัพท์ประโยคผ่านไปแล้วนะคะอาจารย์ขาทีนี้ขอเป็นประโยคนะคะให้ทุกคนได้พูดตามอาจารย์บ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะอาจารย์ไปเลยค่ะ
ครับ ครับที่ผ่านมาอาจจะดูยาวๆนะไม่เป็นไรนะครับพูดตามผมได้เลยครับ Apakah maksud Kepulauan Nusantara? Kata Nusantara itu berdasar dari bahasa apa? Negara apa yang termasuk dalam Kepulauan Nusantara?
คุณผู้ชมรู้จักหมู่เกาะนูซันตารากันไปแล้วนะคะ อาจารย์คะ
ครับ
อยากไปต่ออีกไปที่ไหนต่อดี้คะ
โอ ยถ้าอยากไปเราก็จะพาไปเที่ยวกันที่พระราชวังสรีเมนันติกัน
แค่ชื่อก็อยากไปแล้วค่ะอาจารย์เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปช่วงนี้กันต่อกับช่วง
Melancong
ท่องเที่ยว
พระราชวังเซรีเมอร์นันตี สร้างขึ้นตามหลักสถาปัตยกรรมของชุมชนมินังกาบาว และพระราชวังเก่าแก่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือ โครงสร้างทั้งหมดถูกสร้างจากไม้ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์โดยไม่มีการใช้ตะปูเหล็กเลย แต่ใช้ตะปูที่ทำจากไม้แทน เรียกว่าหมุด ตัวอาคารจะมีทั้งหมด 4 ชั้น และหลังคาของพระราชวังแห่งนี้ยังมีสัญลักษณ์รูปเขาควายที่หมายถึงสันติภาพ พระราชวังแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์ และเคยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายทางศาสนาอีกด้วย หลังจากนั้นก็ได้รับประกาศเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงในเวลาต่อมา
สถานที่สวยมากค่ะ คุณผู้ชมน่าไปสุดๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์โรเซฟมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ www.etvthai.tv นะคะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารทางช่องทางโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ